เสียเงินไม่เท่าเสียคน สิ่งที่การพนันขโมยไปจากคุณมากกว่าแค่ตัวเลขในบัญชีเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะครับกับซีรีส์เกี่ยวกับการพนันนะครับ เวลาเราพูดถึงความเสียหายจากการพนันคนส่วนใหญ่ก็จะนำมัก นะครับนึกถึงจำนวนเงินที่เสียไปไม่ว่าจะเป็นเสียแสนเสียหลักล้านเสีย10 ล้านหรือหมดเนื้อหมดตัวแต่ในความเป็นจริงแล้วบาดแผลที่ลงลึกและรักษายากมากที่สุดไม่ใช่แค่ตัวเลขในบัญชีนะครับที่ว่างเปล่าหรือเงินหรือทรัพย์สินที่หายไปเท่านั้น แต่มันคือการที่การพนันได้ขโมยตัวตนของคุณขโมยความเป็นมนุษย์ของคุณไปทีละเล็กทีละน้อยจนวันหนึ่งเราตื่นขึ้นมาและส่องกระจกนะครับเราไม่ใช่ตัวเราในอดีตอีกแล้วนะครับเราไม่ใช่คนเดิมนะที่เราเองเคยภาคภูมิใจในตัวเองหรือคนอื่นภาคภูมิใจในตัวเรานะครับมันกลายเป็นว่าเราไม่ใช่เราอีกต่อไป เพราะการขโมยนะครับความซื่อสัตย์และเกียรติยศต่างๆนะครับการพนันมักจะเริ่มจากการที่คนดีเองนะเราเป็นคนดีแล้วเราหลงผิด นะแต่เมื่อถึงจุดที่มืดแปดด้านการพนันจะบีบให้เราทำสิ่งที่รังเกียจที่สุด นะจากคนที่พูดจริงนะไม่เคยโกหกกลายเป็นคนโกหกโกหกแฟนโกหกครอบครัวโกหกพ่อโกหกแม่นะครับว่า ต้องการใช้เงินด่วนนะต้องการยืมนู่นยืมนี่นะครับขอยืมเงินหน่อยจะเอาไปใช้นู่นใช้นี่นะครับพยายามหลอกล่อเพื่อให้ได้มาซึ่งเงิน การสูญเสียความนับถือตัวเองทุกครั้งที่คุณโกหกสำเร็จ คุณก็จะรู้สึกสมเพชตัวเองทีละนิดทีละนิดนะครับจนสุดท้ายเกียรติยศที่สะสมมาก็มาลายหายไปเพียงเพื่อแลกกับเงินที่เอาไปเติมบาคาร่าเอาไปเติมเว็บพนันนะครับและกลับไปเล่น 2 สิ่งที่มันขโมยไปจากคุณคือเวลาและโอกาส เงินหาใหม่ได้นะแต่เวลาเสียไปแล้วเสียไปเลยนะครับ เรียกกลับมาไม่ได้ วินาทีที่หายไปแทนที่จะเอาเวลาไปกอด กับลูกนะครับคุยกับพ่อแม่นะไปทานอาหารกับครอบครัวไปทานอาหารกับภรรยานะครับหรือพัฒนาทักษะการทำงานนะครับเรากลับใช้เวลาหลายชั่วโมงนั่งจ้องหน้าจอเพื่อดูไพ่ดูวงสล็อตด้วยแววตาที่ว่างเปล่าและความคาดหวังว่าจะได้ โอกาสที่หลุดลอยหลายคนเสียงานการที่มั่นคงไม่มีสมาธิในการทำงานเสียการเรียนนะครับเสียไปหมดเลยทุกๆอย่างธุรกิจโอกาสทางธุรกิจนะครับเสียเงินเสียทองเสียล้านต่างๆนะเพราะเอาทั้งหมดทั้งมวลไปละลายในคาสิโนออนไลน์ 3 สิ่งที่มันขโมยคือความสัมพันธ์และความรักนะครับและคนที่รักการพนันคือกำแพงที่ไม่มีตาซึ่งจะกั้นคุณออกจากโลกรอบข้างอย่างช้าๆความหวาดระแวงแทนความรักเมื่อเราเสียพนันเราจะรู้สึกหงุดหงิดโกรธเกรี้ยวนะครับกับคนในบ้านทำให้ที่บ้านที่เคยเป็นที่พักใจกลายเป็นสนามอารมณ์พอหันไปทางไหนคุณก็หงุดหงิดไปหมดเลยนะครับพอคนมาถามว่าเป็นอะไรคุณก็ แบบเสียงแข็งนะพูดกับเขาไม่ดี การทำลายความเชื่อใจเมื่อความจริงปรากฏว่าเราได้เอาเงินนะที่ยืมจากครอบครัวที่ยืมจากภรรยาเอาเงินเก็บที่ร่วมกันสร้างอนาคตด้วยกันนะครับไปเล่นไปเผาไปทำลายในสล็อตในการพนันออนไลน์จนหมดป่นปี้ภายในวันเดียวกันภายในวันเดียว นะสำหรับบางคนเขาอาจจะไม่ให้อภัยคุณอีกต่อไปภรรยาบางคนอาจจะขอเลิกคุณเลยก็ได้เพราะนั้นความสัมพันธ์ ถูกทำลายแล้ว 4. สิ่งที่มันขโมยจากคุณไปคือสุขภาพจิตและสติปัญญาการติดพนันคือโรคทางสมองอย่างหนึ่งซึ่งจะขโมยความสุขตามอารมณ์นะตามธรรมชาติไปจากคุณ ภาวะเฉื่อยชาต่อความสุขนะครับคุณจะพบว่าเรื่องน่ายินดีปกติเช่นการกินอาหารอร่อยหรือการไปเที่ยวไม่ทำให้คุณมีความสุขเท่ากับการชนะพนัน ความกลัวและความหวาดความอาการผวาชีวิตที่ต้องปกปิดความลับคอยหลบหน้าเจ้าหนี้นะที่คุณไปยืมมาเอามาลงมาละเลงกับการพนันคอยลุ้นผลไพ่และจะทำให้คุณกลายเป็นคนวิตกกังวลตลอดเวลานอนก็ไม่หลับนะเพราะมันเสียไปแล้วไงโอ้โหอยากได้คืนอยากได้คืนอยากจะเล่นตลอดเวลาแล้วก็คุณจะเสี่ยงต่อภาวะซึมเศร้าอย่างรุนแรงนะครับ บทสรุปแล้วสิ่งที่คุณต้องทำคือการกู้คืนตัวตนของคุณก่อนจะสายเกินไปเงินที่เสียไปแล้วก็คิดว่าเป็นค่าเทอมที่ลงหน่วยกิตบทเรียนชีวิตอันโหดร้ายนะครับแต่ก็อย่าปล่อยให้การพนันนะครับขโมยคนดีหรือตัวตนที่ดีของคุณไปนะครับหยุดสร้างบาดแผลใหม่หยุดการเล่นการพนันในวันนี้คือการเริ่มรักษาเกียรติยศที่เหลืออยู่ ยอมรับความจริงนะครับว่าเราพลาดไปแล้วนะเดินไปบอกคนที่คุณรักเดินไปบอกภรรยาเดินไปขอโทษคุณพ่อคุณแม่ว่าฉันพลาดไปแล้วนะฉันต้องการความช่วยเหลือแล้วก็เริ่มสร้างตัวตนใหม่นะครับทำงานสุจริตหาเงินได้ช้าหน่อยแต่มั่นคงแล้วก็สุขสบายไม่ต้องนอนขวัญผวานะครับมีความสุขกับตัวตนใหม่ เงินหมดก็หาใหม่ได้แต่เสียคนแล้วบางครั้งทั้งชีวิตก็กู้คืนไม่ได้เลิกเถอะครับกลับมาเป็นคนเดิมที่ใครๆก็รักคนเดิมที่เวลาเขานึกถึงคุณ คุณคือฮีโร่นะสำหรับเขาเพราะนั้น นะครับอย่าเพิ่งท้อนะทุกท่านนะทุกท่านเริ่มต้นใหม่ได้ขอให้ฟื้นกลับคืนเป็นตัวตนนะครับใหม่ที่ดีกว่าเดิมใช้ไรกว่าเดิมและหยุดยุ่งเกี่ยวกับการพนัน ก่อนจากกัน ASUNGHA-Review เตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับ หากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับแล้วไปเจอนะครับพวกเงินกู้ออนไลน์นะครับที่ให้คุณนะครับดังต่อไปนี้ 1. เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ 2. มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับ 3. พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตาหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติ ให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับ เพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดเลย บัญชีม้าซิมม้านะครับ เปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ โทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะครับ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก 3 ปี หรือปรับ 300,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก 2-5 ปี หรือปรับนะครับ 200,000 ถึง 500,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ ครอบคลุมบัญชีม้าซิมม้าบัญชีบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-wallet ด้วย เพราะนั้นระมัดระวังนะ อย่าตกเป็นเหยื่อนะครับ ของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้เขาจะเอาบัญชีเรานะครับ ไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง สแกน QR code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับ หากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้ และให้คุณสแกน QR code นะครับ เพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับ มิจฉาชีพกำลังหลอกคุณอยู่ เพราะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับ เพื่อรับเงินไม่มีนะ ใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทำการบล็อกคนนั้นซะนะครับ หรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบอ้างนั้นนะ และจะได้รู้ความเป็นจริง เพราะนั้นระมัดระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับ